ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาต ฝึกซ้อม ก่อน การแข่งขันจริงครับ ก็คือการสอบโครงร่างดุษฎีนิพนธ์ในวันพรุ่งนี้อีก สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้าครับ ขณะนี้ก็ตีหนึ่งเศษแล้ว ขออนุญาตซ้อมรอบสุดท้ายนะครับ ก่อนจะพักผ่อน ก่อนอื่นจะต้องขอกราบขอบพระคุณทุกฟันเฟืองครับ ที่ช่วยทำให้ข้าพเจ้าออกจากดี้ มี มาถึงวันนี้ครับ กราบเรียนท่านประธาน ท่านกรรมการคุมสอบทุกท่าน และ กราบสวัสดีท่านผู้บริหาร ท่านผู้ใหญ่ใจดี และทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจข้าพเจ้า ในการสอบโครงร่างดุษฎีนิพนธ์ในวันนี้ครับ ข้าพเจ้านาย Wattanapong On-num นักศึกษาปริญญาเอก รุ่นหนึ่ง สาขาการจัดการเทคโนโลยี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ขออนุญาตนำเสนอ รูปแบบการจัดการเทคโนโลยี โดยแอปพลิเคชันในการจัดงานวิ่ง ภายใต้สถานการณ์การใช้ชีวิตวิถีใหม่ Technology Management Model by Using an Application in Organizing Running Events Under the New Normal Situation อาจารย์ที่ปรึกษาหลัก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทองแท่ง ทองลิ่ม อาจารย์ที่ปรึกษาร่วม อาจารย์ ดอกเตอร์อดิศักดิ์ แสงส่องฟ้า และอาจารย์ ดอกเตอร์ปิยวดี พงษ์สวัสดิ์ วาระการนำเสนอ ผู้วิจัยจะนำเสนอที่มาและความสำคัญของปัญหา วัตถุประสงค์และขอบเขตของงานวิจัย เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง วิธีการวิจัย และผลที่คาดว่าจะได้รับครับ ที่มาและความสำคัญของปัญหา แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประเด็นการพัฒนาหลักที่สำคัญข้อหนึ่งคือ การสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจบริการและการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ อุตสาหกรรมกีฬาและสุขภาพเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ที่รัฐบาลจำเป็นต้องผลักดัน โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่มาเป็นพื้นฐานในการพัฒนาและประดิษฐ์สินค้าให้มีนวัตกรรมมาเป็นจุดเด่น จุดแข่งขัน ทางการตลาด จากกราฟ ทั้งสองกราฟนะครับ แสดงให้เห็นมูลค่าการนำเข้า ของ เครื่องใช้กีฬาและรองเท้ากีฬา ที่ประเทศไทยจะต้อง เสียให้กับต่างชาติ สะท้อนให้เห็นถึง สถิติ ผู้ออกกำลังกายโดยการวิ่งเพิ่มมากขึ้นถึง สิบสอง ล้านคน กระแสการออกกำลังกายในการวิ่งมีมากขึ้น จึงปรากฏ จึงเกิดปรากฏการณ์ Runcation คือการหาสนามวิ่งในวันหยุด มี demand มากกว่า supply demand ก็คือความต้องการของนักวิ่ง supply ก็คือความต้องการในการจัดงานวิ่ง จึงทำให้มีสนามวิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย จึงเกิดงานวิ่งที่ไม่ได้มาตรฐาน เนื่องจากผู้จัดขาดความรู้และประสบการณ์ จึงทำให้เกิดปัญหาในด้านการบริหารจัดการงานวิ่ง ในประเทศไทย เกิดการเตรียมน้ำไม่พอสำหรับนักวิ่ง เกิดการวัดระยะทางที่ผิดพลาด เกิดการฉ้อโกงของผู้จัด เกิดปัญหาการจราจร และที่สำคัญเกิด ผล ทางการแพทย์ เกิดปัญหาทางการดูแลทางการแพทย์ จึงทำให้นักวิ่งเสียชีวิตในงานวิ่ง เทคโนโลยีในการจัดการแข่งขัน เพื่อความสะดวก ปลอดภัย และมีมาตรฐาน มีการนำเทคโนโลยีการจดจำใบหน้า Face Recognition การใช้เทคโนโลยี จี พี เอส เพื่อบอกตำแหน่งสถานที่ข้อมูลสำคัญสำคัญต่างๆในการจัดงานวิ่ง การใช้เซ็นเซอร์ อาร์ เอฟ ไอ ดี ในการตัดสินหน้าเส้นชัย การใช้ ข้อมูล Data Mining เพื่อประมวลผลปัจจัยในการเลือกงานวิ่งง่ายต่อการบริหารจัดการ และการใช้เทคนิคการประมวลผลภาพ อันนี้เป็นงานวิจัยของผู้วิจัยที่ทำในรายวิชา Data Mining กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลชูเมือง จำแนกป้ายนักวิ่ง โดยการใช้คุณลักษณะของสีได้ความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่จะเกิดในโลกใบนี้ในปีนี้นะครับ เกิดการยกเลิกของการวิ่ง ดังๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นโตเกียวมาราธอน เบอร์ลินมาราธอน นิวยอร์กมาราธอน บอสตันมาราธอน การหยุดชะงักนะครับ ก็คือการท่องเที่ยวไม่สามารถดำเนินการในช่วงนี้ได้ และการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ ไม่รู้ว่าจะแพร่ระบาดในรอบสองหรือเปล่า แต่สิ่งที่เกิดณช่วงนี้ก็คือที่เรารู้จักกันว่า New Normal หรือการใช้ชีวิตวิถีใหม่ คนที่เป็นแฟนในรายการนั้นๆนะครับ ที่เคยวิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันก็มีความคาดหวังใหม่ๆ จึงทำให้งานวิ่งต้องเกิดการปรับตัว เปลี่ยนรูปแบบการจัด จึงทำให้เกิดรูปแบบใหม่ในการจัดการวิ่ง ต่อไปนะครับ New Normal ในเทรนด์ของโลกปัจจุบัน มีการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ มือถือจะมีบทบาทสำคัญของผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากเลยครับ การออนไลน์นะครับ จะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ จะมีความสำคัญมากในการให้ข้อมูลนะครับ ผู้จัดนะครับ ทั่วโลกครับ จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัย โดยเฉพาะความปลอดภัยทางด้านสุขภาพ จึงทำให้การลงทุนสูงขึ้นนะครับ เช่น การจัดงานปกติจะมีคนมา หนึ่งหมื่น คน แต่อาจจะเหลือคนมาร่วมงาน ห้าพัน คน ดังนั้นผู้จัดก็จะต้องเพิ่มวิธีการเพื่อจะดึงเงินในกระเป๋าของนักวิ่งที่จำนวนคนน้อยลงเนี่ย โดยจะต้องหาวิธีใหม่ๆ จึงทำให้เพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดงานมากขึ้น ระบบ Payment Gateway อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับ การใช้จ่ายนะครับ สำคัญมากครับ อันนี้จะเก็บข้อมูลของผู้ใช้จ่ายไว้ เพื่อในการติดต่อหรือติดตามตามข้อมูลของผู้ใช้จ่ายแบบใช้ Payment Gateway สื่อโซเชียลครับ อันนี้จะมีบทบาทสำคัญมากนะครับ เพราะว่างานวิ่งจะไปเสียเงินซื้อสื่อที่มีราคาแพงไม่ได้ ต้องพึ่งสื่อจากนักวิ่ง หนึ่งแชท หนึ่งแชร์นะครับ ปัญหาจะเกิดสำหรับงานขนาดเล็กที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนที่ขายบัตรขายตั๋วราคาถูกนะครับ เพราะว่าจะต้องมาลงทุนในการซื้อหรือเช่าเทคโนโลยีที่ดีในการจัดนะครับ อันนี้เกิดปัญหาแน่นอนครับสำหรับงานวิ่งเล็กๆนะครับ แล้วการจัดงานแบบใหม่นะครับ จะต้องผสมผสานกับกิจกรรมอื่นๆเข้าไปเพื่อเรียกความสนใจให้กับนักวิ่งนะครับ และสุดท้ายนะครับ จะมีปัญหาแน่ครับ งานที่ไม่ได้รับ การสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น เทรนด์ของโลกที่จะเกิด ในช่วงนี้นะครับ จึงทำให้เกิด คำถามวิจัย รูปแบบการจัดการเทคโนโลยีโดยใช้แอปพลิเคชัน ในการจัดงานวิ่งภายใต้สถานการณ์การใช้ชีวิตใหม่เป็นอย่างไร ผลการประเมินประสิทธิภาพของแอปพลิเคชันในการจัดงานวิ่งภายใต้สถานการณ์การใช้ชีวิตวิถีใหม่เป็นอย่างไร ผลการประเมินความพึงพอใจภายหลังการใช้ แอปพลิเคชันในการจัดงาน วิ่งภายใต้สถานการณ์การใช้ชีวิตใหม่เป็นอย่างไร วัตถุประสงค์ของงานครับมี สาม ข้อ หนึ่ง เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชัน สำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่บนระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ในการจัดงานวิ่งภายใต้สถานการณ์การใช้วิถีใหม่ วัตถุประสงค์ข้อที่สอง เพื่อประเมินประสิทธิภาพของแอปพลิเคชัน และ วัตถุประสงค์ข้อที่สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน ขอบเขตของงานวิจัย ขอบเขตทางด้านเครื่องมือ ก็จะมีแอปพลิเคชันสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่บนระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ในการจัดงานวิ่งภายใต้สถานการณ์การใช้ชีวิตใหม่ การประเมินประสิทธิภาพของแอปพลิเคชัน และการประเมินความพึงพอใจที่มีต่อแอปพลิเคชัน ขอบเขตทางด้านประชากร ประชากรที่หนึ่งก็จะมีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ ก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านแอปพลิเคชัน ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดงานวิ่ง และผู้เชี่ยวชาญทางด้าน วิทยาศาสตร์การกีฬา กลุ่มผู้ประเมินประสิทธิภาพแอปพลิเคชัน บนอุปกรณ์เคลื่อนที่บนระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ในงานในการจัดงานวิ่งภายใต้สถานการณ์การใช้ชีวิตใหม่จำนวน สองร้อย คน ซึ่งรายละเอียด กลุ่มกลุ่มผู้ประเมินประสิทธิภาพและผู้ใช้ ผู้วิจัยจะนำเสนอในลำดับต่อไป กลุ่มกลุ่มที่สามคือกลุ่มผู้ใช้แอปพลิเคชัน เพื่อประเมินความพึงพอใจ ในการใช้แอปพลิเคชันจำนวน สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน ขอบเขตทางด้านพื้นที่ ใช้พื้นที่กรณีศึกษา งานจอมบึงมาราธอน ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การเปรียบเทียบมาตรฐานการแข่งขัน งานวิ่งมาราธอนระหว่างประเทศไทยและ สหราชอาณาจักร ผู้วิจัยปิติเทพ สิ่งที่ผู้วิจัยได้จากงานนี้ก็คือ หนึ่ง วิธีการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบระหว่างการจัดมาราธอนที่อังกฤษกับประเทศไทย จึงทำให้รู้ว่าที่อังกฤษเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก และผลการวิจัยนี้นะครับนำไปสู่การนำเอาหลักเกณฑ์กลไกมาตรฐาน การจัดการงานวิ่งของมาราธอนในสหราชอาณาจักรนำมาปรับใช้กับประเทศไทยในอนาคตต่อไป งานวิจัยที่สองนะครับ การใช้ปัจจัยในการตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขัน งานวิ่ง Standard Chartered กรุงเทพมาราธอนของผู้เข้าร่วมการแข่งขันโดยดลยาเคราะห์ดี สิ่งที่ ผู้วิจัยได้จากงานวิจัยนี้ก็คือ การ ใช้สถิติในการประเมินจากแบบสอบถาม ซึ่งในงานวิจัยนี้ก็จะประเมินเพื่อให้ทราบถึงปัจจัย โดยเฉพาะกลุ่มตัวอย่างและภูมิลำเนาอาชีพต่างกัน มีผลต่อปัจจัยในการเลือกที่จะ สมัครวิ่ง ในงาน Standard Chartered กรุงเทพมาราธอน งานวิจัยชื่อการทดสอบประสิทธิภาพแอปพลิเคชัน สื่อการสอนศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งบนระบบปฏิบัติการ Android ผู้วิจัยธานินทร์และอวยชัยอินทรสมบัติ สิ่งที่ผู้วิจัย ได้จากการวิจัยนี้ก็คือการประเมินแอปพลิเคชัน และข้อจำกัดของงานวิจัยนี้นะครับ ก็คือใช้จำนวนของกลุ่มตัวอย่างน้อย ผู้วิจัยก็อยากจะปรับ จำนวนกลุ่มตัวอย่างในการประเมินแอปพลิเคชันให้มากขึ้น และผลการวิจัยของงานวิจัยนี้ก็คือแอปพลิเคชันสามารถนำไปใช้ในสื่อการสอนได้นะครับ งานวิจัยชิ้นต่อไปนะครับ การพัฒนาระบบการตรวจสอบอัตโนมัติด้วยวิธีการประมวลผลภาพ บนคอมพิวเตอร์ สำหรับระบุตำแหน่งจุดบัตรกรีที่ถูกต้องบนหัวอ่านข้อมูล ผู้วิจัยโดยนายสมบูรณ์และสุรพันธ์เอื้อไพบูลย์ งานวิจัยนี้จะใช้ระบบการประมวลผลภาพด้วยคอมพิวเตอร์นะครับทำให้ลดข้อผิดพลาดในการคัดเลือกชิ้นส่วน และยังลด เวลาในการประกอบชิ้นส่วนอีกด้วย ข้อจำกัดก็คือไม่สามารถแยกสีได้ครับ ต้องปรับเป็นสีเทาและ เป็นภาพสองสีก่อนนะครับ สิ่งที่ผู้วิจัยได้ก็คือการใช้เทคนิคการประมวลผลภาพนะครับ และสุดท้ายการจำแนกประเภทเมล็ดข้าวขาว ด้วยการประมวลผลภาพผู้วิจัยสุชาติและคณะนะครับ ใช้การปรับภาพเป็นสีให้เป็นภาพไบนารีนะครับ แล้วก็หาค่าความยาวของเมล็ดข้าวขาว โดยใช้ระยะทางแบบยูลิก ผลการทดสอบนะครับ แยกเมล็ดข้าวขาวได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์มาตรฐานข้าวไทย ข้อจำกัดของงานนี้ก็คือต้องใช้อุปกรณ์ถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงมากนะครับ จึงทำให้เกิดยากต่อการใช้งานในปัจจุบันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผู้วิจัยได้ก็คือการใช้เทคนิคการประมวลผลภาพเอามาใช้ในขั้นตอนในการรายงานตัวของแอปพลิเคชัน วิธีการดำเนินงานวิจัยจะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนโดยสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ สาม ข้อดังนี้คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่บนระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ในการจัดงานวิ่งภายใต้สถานการณ์การใช้ชีวิตวิถีใหม่ ใช้วิธีการ สอง ข้อ คือ หนึ่ง วิธีวิเคราะห์ขั้นตอนการจัดงานวิ่ง พัฒนาแอปพลิเคชันในการจัดงานวิ่ง โดยกำหนดปัญหา วิเคราะห์ ออกแบบ พัฒนา และทดสอบ โดยใช้เครื่องมือการสร้างแผนภาพ โดยใช้ Use Diagram และ Sequence Diagram เขียนชุดคำสั่งโดยใช้ Ionic Framework และใช้ภาษา Angular ทดสอบแอปพลิเคชันโดยใช้ Ionic View Android Simulator และ iOS Simulator นำไปใช้งานโดยติดตั้งผ่าน Play Store และ App Store โดยการพัฒนาแอปพลิเคชันต้องผ่านผู้เชี่ยวชาญจำนวน ห้า คน ทำหน้าที่พิจารณาทดสอบประเมินประสิทธิภาพและคุณภาพของแอปพลิเคชัน นี่คือแอปพลิเคชันที่จะออกมาเป็น สี่ แอปพลิเคชันนะครับ ที่เราจะพัฒนาครับ แอปพลิเคชันที่หนึ่งคือแอปการเตรียมตัวก่อนการวิ่ง อันนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญเลยครับ ความแตกต่างของแอปพลิเคชันที่มีต่อแอปพลิเคชันอื่นนะครับ จะไม่เหมือนแอปพลิเคชันอื่นก็คือการเตรียมพร้อมเตรียมตัวก่อนการวิ่ง แอปพลิเคชันที่สองคือการรายงานตัวของนักวิ่ง แอปพลิเคชันที่สามคือแอปพลิเคชันในขณะการวิ่ง แอปพลิเคชันที่สี่คือติดตามหลังจากการวิ่ง รายละเอียดนะครับของแอปพลิเคชันสำหรับการเตรียมตัวก่อนการวิ่งนะครับ ก็จะมี ข้อที่หนึ่ง การกรอกข้อมูลพื้นฐานของนักวิ่งนะครับ ข้อที่สอง จะมีโปรแกรมที่เหมาะสม ท่าทางการวิ่งที่เหมาะสม การใช้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามา train นักวิ่งครับ นักวิ่งจะต้องฝึก train แล้วก็ปฏิบัติตามสิ่งที่เราใส่ไปในแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อการพัฒนาการเตรียมพร้อมก่อนการวิ่ง และสามนะครับ เวลาสถิติของนักวิ่งในแต่ละระยะนะครับ เพื่อมีผลต่อการปล่อยตัวนะครับ แอปพลิเคชันที่สองคือแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันในการรายงานตัวของนักวิ่งครับ ประกอบไปด้วย การรายงานตัวข้อมูลพื้นฐานของนักวิ่งนะครับ นักวิ่งมาถึงในงานวิ่งก็จะสแกน คิว อาร์ Code โดยใช้มือถือนะครับ ยืนยันระบุตัวตนว่านักวิ่งได้มาถึงที่แล้วนะครับ และอันที่สองนะครับ การรับฝากสัมภาระนะครับ นักวิ่งก็จะใช้มือถือสแกนตรงจุดรับฝากสัมภาระ เมื่อสแกนแล้ว จุดสัมภาระก็จะมีปริ้นสติกเกอร์ออกมาครับ แล้วนำของสัมภาระใส่ถุง เอาสติกเกอร์ติดที่ถุง แล้วก็เก็บไว้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อนักวิ่งเสร็จภารกิจก็มาจุดรับฝากของครับ สแกนเช่นเดียวกัน แล้วก็รับของไป ทางจุดรับสัมภาระก็จะคีย์ของออกเพื่อสามารถเช็คและสะดวกในการรับฝากสัมภาระครับ สามารถเช็คได้ว่าใครที่ยังไม่ไม่มาเอาของนะครับ หรือว่าใครเอาของไปแล้วนะครับ และสุดท้ายนะครับ Runner Health นะครับ คือจะบอกข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับงานวิ่ง สถานที่ต่างๆอยู่ที่ไหน ง่ายต่อนักวิ่งในการค้นหานะครับ และที่สำคัญจะมีการถามตอบแบบทันการนะครับ สามารถติดต่อในแอปได้เวลาเกิดปัญหา แอปพลิเคชันที่สามครับ แอปพลิเคชันขณะการวิ่ง แอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็จะนักวิ่งจะถือโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น Android และ iOS นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่หน้าจุดสตาร์ทนะครับ สู่บล็อกการปล่อยตัว ความแตกต่างของการวิ่งภายใต้การใช้ชีวิตวิถีใหม่นะครับ จะไม่เหมือนกับงานวิ่งที่ผ่านมาคือออกตัวพร้อมกันคนเยอะมากเลยนะครับ แต่อันนี้จะออกตัวเป็นบล็อกนะครับ เป็น wave นะครับ ค่อยๆออกก็คือคนที่มีสถิติน้อยกว่าก็จะออกก่อนนะครับ โดยนักวิ่ง จะ วิ่งผ่านจุดสตาร์ทนะครับ เวลาถึงจะเริ่มทำการ บันทึกนะครับ ซึ่งถ้านักวิ่งยังไม่ผ่านจุดสตาร์ทเวลาก็ยังไม่เริ่มเดิน ซึ่งไม่มีผลต่อการออกช้าหรือออกเร็วนะครับ เมื่อนักวิ่งผ่านจุดเซ็นเซอร์คือจุดสตาร์ทแล้วนะครับ จะมีเส้นทางการวิ่งครับ สามารถติดตามตัวนักวิ่งคนนั้นในระหว่างทางได้ อย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุในกิโลเมตรที่สี่ แล้วนักวิ่งอยู่ตรงนั้นแช่ตรงกิโลเมตรที่สี่ เราจะทำการแจ้ง ผู้ดูแลความปลอดภัยทีมแพทย์นะครับ ให้เข้าสู่ จุดกิโลเมตรที่สี่ ไปช่วยเหลือแบบทันการเลยครับ อันนี้คือข้อดีของการ เพิ่ม จี พี เอส ติดตามตัวเข้าไป แต่ถ้าไม่มีปัญหานักวิ่งก็วิ่งออกจากเส้นชัยผ่าน จุดสตาร์ทผ่านจุดเซ็นเซอร์ จนเข้าเส้นชัยนะครับ สถิติของนักวิ่งก็จะทำการบันทึกไว้นะครับ เมื่อออกสตาร์ทจนวิ่งจบเข้าเส้นชัยนะครับ ก็จะได้เวลาที่มาตรฐานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนักกีฬา คลายกล้ามเนื้อ recovery หลังจากวิ่งเสร็จนะครับ ก็ทำการ สแกนออกจากสนามครับ แล้วก็ รับอาหารแล้วก็กลับบ้านได้นะครับ เพราะว่าการวิ่ง แบบ New Normal นี้ จะไม่มีงานเลี้ยงสังสรรค์ จะไม่มีการมอบของรางวัลในงานครับ ลดการพบปะสังสรรค์นะครับ ลดการรวมตัวของหมู่คนนะครับ จึงทำให้ ก็จบกระบวนการวิ่งใน แอปพลิเคชันในขณะวิ่งนะครับ และแอปพลิเคชันหลังจากการวิ่ง ภายใน เจ็ด วันครับ จะมีสถิติ มีอันดับ ที่ผ่านการตัดสินอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็มีการส่งเสื้อ finisher มีการส่งเหรียญสำหรับผู้ที่เข้าเส้นชัย รวมถึงผู้ที่ติดอันดับหนึ่งในห้าและได้ของรางวัลตามระยะทางต่างๆนะครับ ก็จะส่งไปให้ทางไปรษณีย์ครับ และหลังจากการวิ่ง สิบห้า วัน นักวิ่งจะต้อง อัปโหลด ใบรับรองแพทย์เพื่อยืนยันว่าสุขภาพเป็นปกติ กลับมาทางแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นก็คือจะหมดกระบวนการแอปพลิเคชันทั้ง สี่ ขั้นตอนนี้ครับ ซึ่งจาก framework ดังกล่าวครับ ภายหลังจากการพัฒนาแอปพลิเคชันทั้งสี่อันนี้แล้วนะครับ ผู้วิจัยจะนำแอปพลิเคชันนี้ไปประเมินประสิทธิภาพ และนำผลการประเมินมาปรับปรุง เพื่อความสมบูรณ์ของแอปพลิเคชัน นำไปสู่วัตถุประสงค์ข้อที่สอง คือเพื่อประเมินประสิทธิภาพของแอปพลิเคชันสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่บนระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ในการจัดงานวิ่งภายใต้สถานการณ์การใช้ชีวิตวิถีใหม่ จะประเมินประสิทธิภาพ สี่ ด้าน ด้านความต้องการของระบบ ด้านฟังก์ชัน ด้านการใช้งาน และด้านความปลอดภัย โดยจะประเมินประสิทธิภาพกับนักศึกษาสาขาวิชาพละศึกษา สองร้อย คน ซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์ในการจัดงานวิ่งและเป็นนักวิ่ง เครื่องมือที่ใช้คือแบบสอบถาม และสถิติที่ใช้คือค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ผู้เชี่ยวชาญจำนวน ห้า คน ตรวจสอบคุณภาพความเที่ยงตรงของแบบสอบถาม นำมาหาค่า ไอ โอ ซี ภายหลังจากการพัฒนาและประเมินประสิทธิภาพของแอปพลิเคชัน หลังจากขั้นตอน สี่ ขั้นตอนแล้ว ก็จะได้รูปแบบแอปพลิเคชันที่มีความสมบูรณ์ พร้อมสำหรับการนำไปใช้ นำไปสู่จุดประสงค์ข้อที่สาม คือศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งานแอปพลิเคชันสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่บนระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ในการจัดงานวิ่งภายใต้สถานการณ์การใช้ชีวิตวิถีใหม่ วิธีการนะครับ มีสองขั้นตอนคือนำรูปแบบของแอปพลิเคชันในการจัดงานวิ่งภายใต้สถานการณ์การใช้ชีวิตวิถีใหม่นำไปใช้ และนำรูปแบบไปประเมินความพึงพอใจจากผู้ใช้แอปพลิเคชัน โดยใช้กับนักวิ่งจริงๆเลยครับ จากมาตรมาตรการการจัดงานวิ่งภายหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้กำหนดจำนวนนักวิ่งให้ลดเหลือ หนึ่งในสาม ของนักวิ่ง แบบจัดในสภาวะปกติ ซึ่งจอมบึงมาราธอนครับ ครั้งที่ สามสิบห้า มีนักวิ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ดังนั้น กลุ่มประชากรนักวิ่งในครั้งที่ สามสิบหก ก็จะมีนักวิ่ง ห้าพัน คน ผู้วิจัยได้ใช้ตารางคำนวณขนาดกลุ่มตัวอย่างของเคสซี่และมอร์แกน จึงต้องประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้งานแอปพลิเคชันจากนักวิ่งจำนวน สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน ในการวัดความพึงพอใจ เครื่องมือที่ใช้คือแบบประเมินความพึงพอใจ สถิติที่ใช้ ความถี่ ร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน การวิเคราะห์หาค่าสถิติสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สัน และการวิเคราะห์การถดถอยเชิงพหุคูณ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ข้อที่หนึ่ง ได้แอปพลิเคชันสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่บนระบบปฏิบัติการ Android และ iOS เพื่อจัดการวิ่งในแบบชีวิตวิถีใหม่ ที่ช่วยในการบริหารจัดการวิ่ง ลดการรวมตัวของนักวิ่ง ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สอง ได้รูปแบบที่เหมาะสมกับการจัดการเทคโนโลยีโดยแอปพลิเคชันในการจัดงานวิ่ง ภายใต้สถานการณ์การใช้ชีวิตวิถีใหม่ เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการใช้งาน และลดอัตรากำลังในการใช้แรงงานของมนุษย์ และ สาม สามารถนำแอปพลิเคชันสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่บนระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ที่จัดการงานวิ่งในแบบชีวิตวิถีใหม่ นำไปใช้จัดงานวิ่งกับงานอื่นๆได้ กระผม นาย Wattanapong On-num นักศึกษาปริญญาเอก สาขาการจัดการเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านจอมบึง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านวันนี้ครับ แล้วก็ขอฝากคลิปนี้ให้ไปสู่การสอบ สิบสอง ชั่วโมงครั้งหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ